รู้แต่ไปตลาดจ้าสะใจยังไงบอกไม่ถูก <chuckles> ก็จะว่าไงล่ะเนาะ ว่าไงล่ะ จะว่าไงล่ะ จะว่าไงล่ะ วันนั้นก็จะเอา นางมาใช่ไหมแต่ว่า ไม่รอด ไม่รอด ลูกน้องกำลังอวยหัวหน้าวงกันใหญ่ หัวหน้าวงผู้ไม่มี ความคิดสร้างสรรค์ หัวหน้าวงแห่งการเลียนแบบ คือ ไงดีล่ะ คือแบบ ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ ก็ไม่รู้จะว่าไงอ่ะ ก็มองดูแล้วมันก็เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแชร์ไปบ้านฟ้าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวทุกคนไม่รู้ว่าไลฟ์สดแชร์ไปบ้านฟ้าแป๊บหนึ่งจ้า มาแม่แชร์เรียบร้อย แชร์เรียบร้อยจ้ะ ดูแล้วมันน่าเบื่อมีแต่เดิมๆอวยไม่ลืมหูลืมตาแทนที่จะ อวยไปพัฒนาตัวเองให้มันสร้างสรรค์โอ๊ยมันไม่สร้างสรรค์หรอกแม่ มันไม่สร้างสรรค์หรอกคนแบบเนี้ย ไม่สร้างสรรค์ เขามีพันธมิตรแบ็คใหญ่อยู่นะคะวงใหม่นายทุนเขาบอกว่ารวยมาก อ๋อรวยมากแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบเขาค่ะ รวยมากแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบเขาอะ เนาะ ก็จะว่าไงล่ะ รวยแต่ถ้าไม่มีความคิดสร้างสรรค์ก็ไปไม่ได้นะ ก็เหมือนอีมาลีเห็นไหมมีเงินอะแต่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ก็ไปไม่รอดนะ เห็นไหม เดือนหน้า5 งานค่ะ เดือนหน้า5 งาน โอ๊ยคัน ถามว่า มันจะอยู่ได้สัก มันจะอยู่ได้สักเท่าไหร่อ่ะ ใช่ไหม สวัสดีค่ะผอ.เห็นว่าเอางานเจ้าภาพจ้าง ถือโอกาสเปิดวง ไปในตัว อ๋อ ก็ ก็เนาะ ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติไง สมัยก่อนนางก็มีงานแค่นี้แหละ ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ เนาะ ก็แคมโบกับนางมะพร้าวดิ้นกันใหญ่ ผอ.ลงรูปครอบครัว ก็ดิ้นไง ไปหารูปอาหารหรูๆมา โอ้ตาย อยู่มา12 ปีหาได้แค่นั้นเหรอ หนู หาได้แค่30รูปเองเหรอ ฮะ แล้วบอกอุ๊ยไม่อยากโชว์อีดอก มึงไม่มีโชว์ค่ะ มึงไม่มีโชว์ เนาะ <chuckles> ตลกเนาะ ตลก ตลก ตลกอีมะพร้าวอะ ตลกอีมะพร้าวเผาอะ ชีวิตนี่ไม่ได้ขี้เล็บขี้ตีนเลย โอ้ย ไก่กาอาราเล่มาก ไก่กาอาราเล่อะ เอา เฮ้อ ไม่ยอมลงทุน รู้สึกว่าเท่าที่ดูเนี่ย ปีนี้นางไม่ลงทุนนะ แม่ปีนี้นางไม่ลงทุนนะ ปีนี้เป็นแบบว่าปล่อยเลยตามเลยอะ จริง ปีนี้ไม่ลงทุน แล้วเวทีแบบแม่งแค่จอ LED โอ๊ย มันไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ <sighs> พันธมิตรจะแบกได้นานแค่ไหน ดูจะจิ้นกับผู้จัดการขาเป๋อีก โอ้ เมื่อคืนเห็นไปงานเปิดวงใจเกินร้อยอยู่นะ เห็นแต่จ้อยเข้าไปทักทายเขาอยู่ ท้ายก็เขาไปกับอะไรนะ เฮีย ไปกับเฮีย เมื่อคืนเนี่ย ไปกับเฮีย อุ๊ย เขาก็ เขาเรียกอะไร ก็เขากลับมา สานสัมพันธ์กัน มันก็เป็นเรื่องที่ดีแม่ เขายังไงก็คือพี่น้องก็ สานสัมพันธ์กันรักกันดีกว่ามีศัตรู แค่นั้นแหละ เห็นว่าวันเปิดวงมีเจ้าภาพจ้างไปเปิดที่บ้านหรือเปล่าคะผอ.เห็นว่าเป็นงานเจ้าภาพจ้างว่างั้นว่ะ โอ้ เจ้าภาพจ้าง จ้างซะ จ้างให้เขามีเวียกมีงานเนี่ย เขายังแต่บ่มีเวียกมีงานอยู่ แม่นบ่ล่ะ เขายิ่งไม่มีการมีงาน บ่มีการมีงานอยู่ ไม่ลงทุนค่ะ ขาลงเอาไว้เปย์ชาย หุยเปย์หนักมาก สวัสดีแม่สนั่นค่ะ นางคงรู้ชะตากรรมตัวเองมั้ง รู้ เนี่ยถ้าผัวออกไปแล้ววงมันกลับไปอยู่ที่เดิมนะ จะได้รู้ไงว่าใครพามึงเจริญ มึงจะได้รู้ว่าใครพามึงเจริญ แต่เราอะรู้ตั้งนานแล้วแหละ เรารู้ตั้งนานแล้วแหละ แต่เขาไม่ยอมรับไง เขาไปลงทุนกับลูกชายคนโตหมด เยอะละมั้ง ก็น่าจะหมดเยอะอยู่นะ จริงค่ะ มิตรภาพที่ดีต่อกัน อย่าไปสร้างศัตรู ใช่แม่ สวัสดีแม่นิดนะคะ เราคิดว่าเขาคงไม่อยากทำวงแล้วมั้งผอ. เลยไม่ค่อยใส่ใจไปเตะบอลดีกว่า รายได้ดีคือฟรี จริง พอรู้สึกว่าเขาไม่สนใจวงนะ เขาไม่สนแต่เหมือนเขาทำเพราะว่ามันเหมือนแบบ เขาทำมาตั้งแต่วัยรุ่นน่ะ เขาทำมาตั้งแต่วัยรุ่น มันก็เลยเป็นแบบเหมือนอาชีพที่เขาเหมือนต้องทำเฉยๆ เอาจริงถ้าเขาไม่ทำ เขาไปใช้ชีวิตอยู่ปกติ นางก็อยู่ได้นะ เพราะนางก็มีเงิน แต่เงินนั้นมันจะอยู่กับนางตลอดหรือเปล่า มันจะถูกยึดหรือเปล่า ก็รอดู ก็รอดูจ้ะ เนาะ ไม่ที่ไม่ลงทุนเพราะไม่รู้จะพัฒนาวงยังไงมากกว่าไหมผอ. เพราะแต่ก่อนตาจ้อยบริหารถูกต้องค่ะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะบริหารยังไง เขาบริหารไม่เป็น อีนี่มันบริหารไม่เป็น มันไม่เคยบริหาร ก็แต่ก่อนแม่มันบริหาร พอแม่มันตายผัวมันก็บริหาร มันไม่เคยบริหารจ้า ใช้ชีวิตไปวันๆ ใช้ชีวิตไป หาผู้ชาย วิ่งตามผู้ชาย ตกเย็นก็ไปร้องเพลง เช้ามาก็ไปวิ่งตามผู้ ชีวิตนางก็มีแค่นั้น นางไม่ได้บริหาร คนบริหารนะแม่นาง เวทีนี้ข่อยคิดว่าเขาคงทำ หลอกเรา โอ้ไม่หลอกจ้ะ เขาจะเปิดวงอยู่แล้วไม่หลอกจ้ะแม่ จะทิ้งซะทีเดียวก็ไม่ได้ไง ใช่มันทิ้งทีเดียวไม่ได้ <sighs> บอกง่างฟ้าอ้อยเอา หลายๆเดี๋ยวมารีบไปเที่ยวเกาหลี ให้อีหมอช่วยบริหาร อีหมอก็บริหารไม่เป็น อีหมอบริหารไม่เป็นจ้า มันบ่มีไผบริหารเป็นดอก เอาอีหลีซะ ก็ทำเป็นแบบ โน่นนี่นั่นแต่ไอเดีย อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มี มันก็เฮ็ดได้แบบบ้านๆนะแม่เฮ็ดได้แบบบ้านๆ ค่อยๆชิม ค่อยๆชิม น้องหล่าพูดดีบอกว่าผอ.อยู่ในโซเชียล ไม่นานแต่บางคนอยู่มาเป็น10 ปีไม่มีอะไรผอ.มีงานประจำมีสัญชาติน้องบอกคนที่ได้สัญชาติไม่ได้มาง่ายๆแต่ตัวแคมโบ จะเอาอะไรมาสู้ <sighs> เนาะ คือมันจะเอาอะไร ไปอยู่มาตั้ง10 ปี มีโอกาสกว่าคนอื่นเขาก็ยังไม่เห็นทำอะไร เป็นชิ้นเป็นอัน ไปนั่งด่าให้เสียเวลาอยู่นั่นเป็น10 ปีอีบ้า ไม่ทำหาทำอะไรเลย เนาะ เสียดาย เสียดายเสียดาย ถ้าเป็นคนอื่นนี่โอ้ยเขาได้ ปลดหนี้สร้างบ้านซื้อรถชีวิตเขาคงดีแล้วอะไปอยู่เป็น10 ปีมานั้นอะ ใช่ไหม โหชีวิตเขาคง โอ้ ไปไกลอะ เนาะ ตอนนี้ก็เอาลูกมาหากินไง หากินกับลูก ตอนนี้เจ้ามีนัดติคือสวยแท้ไม่ได้มีนัดแม่อยู่บ้านปกติค่ะ บ่ได้มีนัดจ้ะแม่สนั่นจ้ะ สวัสดีผอ.เพิ่งว่างได้ดูเจ้า งานหลายจ้าช่วงนี้โอ้ยแม่ สะดวกตอนไหนก็ดูค่ะ สะดวกตอนไหนก็ดูเนาะแม่เนาะ ไม่ต้อง เร่งรีบนะคะแม่ค่ะ Mango บักม่วง <laughs> Mango หรือบักม่วง อือหือ สวัสดีผอ.เวทีนางมีฉากอยู่นะคะวันนี้เห็นนางไปดูฉากอยู่เอ้า โอ้เอา จ้ะ ถาเบิง ถาเบิงแต่มันก็ไม่อลังการอะ อืม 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 ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ จะเอาอีหยังกินอ่างอีกแล้ว บักม่วงแม่บักม่วง บักม่วงชอบบักม่วงมากินอ่าง มะม่วงที่ไทยอร่อยกว่าแม่ มะม่วงที่เนี่ยก็พอกินได้ แต่ของไทยอร่อยกว่าค่ะ อร่อยเวอร์ อร่อยเวอร์เวอร์ ของอยู่ต่างประเทศนะต้องไปกินของตุรกีมันถึงจะอร่อย ของตุรกีอร่อยจะคล้ายๆของไทย เฝ้ายายอยู่โรงบาล2 อาทิตย์บ่ได้ฟังเลยอ๋อ มีเวลาค่อยฟังแม่จ๋าไม่ต้องรีบผอ.ไม่ได้ลบไลฟ์สดเพราะฉะนั้นดูได้ดูย้อนหลังได้แม่จ๋า <chuckles> ดูย้อนหลังเลยค่ะถ้าไม่สะดวกเนาะ แต่ก็อย่างฟ้าเอ้ยอย่างว่า ดูสดมันจะสนุกกว่าดูแห้งๆไงดูแห้งมันจะแบบ ไม่มันเนาะมันโต้ตอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ ก็แล้วแต่ความสะดวกเนาะแม่เนาะถ้ามาฟังได้ก็มาถ้าไม่มีเวลาก็เนาะฟังแห้งเอา อย่าเว้าหลายน้ำลายแตก <laughs> อร่อยดี อืม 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 อืมผอ.ผัวบอกผอ.มาแล้วเลิศ แม่ ผัวแม่เลิศมาก ผัวแม่คือที่สุดในปัตตภีค่ะ <laughs> ปีนี้จะจ้อยขึ้นรับเชิญวงใหญ่3 งานแล้วจ้ะแต่จ้อยบอกไม่ได้ขิงใครนะไม่ได้ขิงอะค่ะ ไม่ได้ขิงนะคะ วงใหญ่ก็3 วงอะ แล้ววงใหญ่แบบต้นๆด้วยนะ ไม่ใช่แบบใหญ่แบบไก่กาเลยจ้ะวงใหญ่แบบต้นๆด้วยนะจ๊ะ อืม อืม มานานหรือยังคะเพิ่งเปิดเจอ23 นาทีค่ะ ฟังไปเย็บผ้าไปเด้อลูกหล่าโอเคแม่จ๋า ได้เลย อย่างนี้ล่ะเนาะ อย่างนี้ล่ะเนาะโอ้ อร่อย อร่อยไง อร่อย อืม แต่ตอนนี้ก็คือ เห็นก็คือซ้อมหนักมากแม่ ลูกๆลูกๆพากันซ้อมหนักมากก็ คิดว่าวันเปิดวงนี้ต้องแบบ อลังการ อลังการและโชว์ต้องแบบดีมาก คือแบบตั้งตารอมากอะ ตั้งตารอวันที่8ว่าแบบมันจะขนาดไหนพัฒนาการปีที่2เนี่ยมันจะขนาดไหนอะแม่ รอเลย ว่าจะจองตั๋วไปเหนือเชียงรายดูแต่จ้อยแต่ลืมวันที่ไป แล้วใครจำได้บ้าง ต้องไปดูในตารางอะแม่หนูก็ไม่รู้ต้องกลับไปดูในตารางค่ะ เมื่อคืนไม่มาว่าจะหักเงินเดือน เช้ามาทั้งฟังย้อนหลังทั้งน้ำ ทั้ง ตามกดไลค์ <laughs> อุ๊ยแม่อย่าเพิ่งหักเงินเดือน อย่าเพิ่งหักเงินเดือน อย่าเพิ่งหัก อย่าเพิ่งหัก อย่าเพิ่งหักเนาะ อืม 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 เออวันนี้ปล่อยผมสวยมากๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีผอคนสวย สวัสดีค่ะแม่ บอมไม่ได้บริหารอีสานแล้วเหรอคะผอ ก็เห็นน้องบอกว่าบริหารอยู่นะ ก็เห็นน้องพูดอยู่นะ ว่าบริหาร เออ แต่ก็ไม่รู้ยังไง อืม เออมื้อนี้ยายเห็นหน้าเจ้าว่าแม่นอั่นหน้า AI มันเด็กน้อย20 20มื้อนี้ ว้าย ป่านเด็กน้อย ป่านเด็กน้อย20เนาะมื้อนี้ว้ายเลิศจังเลยแม่ขอบคุณค่ะ <laughs> AI เขาทำมาดีค่ะ AI ทำมาดีค่ะ <laughs> อืม AI